สารคดีทางโลกกว้างวันนี้ เราจะพาตามติดชีวิตมาดามโรเบิร์ตกับคุณแอลดิสันสามีของเขา ซึ่งมาดามโรเบิร์ตเป็นคุณแม่ของดิฉันเองนะคะ เขาก็จะมีรถประจำตำแหน่งคันนี้ และก็อีหมีลูกสมุนของเขามีนามชื่อหมีนะคะ เขาจะชอบเกี่ยวหญ้าให้วัว เขาจะมีอาชีพเกี่ยวหญ้าให้วัว แล้วก็หานินทาคนไปวันๆนะคะ มาดามโรเบิร์ตกับคุณแอดิสันกับรถคู่ใจของเขานั่นคือรถเบนซ์กับน้องหมีนะคะ อืม การก่อกวนและสร้างความรำคาญให้เขานั้นนั่นคือความสุขของเขา ซึ่งก็แปลกเหมือนกันว่ามาดามโรเบิร์ตมีนิสัยแปลกประหลาด เช่น ชอบใส่เสื้อขาด ใส่รองเท้าขาด และก็เก็บสะสมฝากระทิงแดง และเอ่อไม้ขีดเก่าๆ มาดามโรเบิร์ตนั้นเป็นที่น่าจับตามองของ fashionista มาก ฉันสร้างบ้านให้เขาอยู่สองหลังเพื่ออำนวยความสะดวกครบครัน เขาสามารถอยู่ได้หนึ่งร้อยคนเลยก็ว่าได้แต่สิ่งที่เขาอยู่นั่นคือ ดูค่ะ อืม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 อันนี้คือสนทนากับน้องหมีเลขาของเขา อีกหน่อยคุณจะเห็นเขากับเลขาของเขาฆ่ากันนะคะ ฉันก็จะมีความสุขของฉัน เขาจะชอบทำก๋วยเตี๋ยวทำกับข้าวให้คนกินและฉันก็รักสัตว์ค่ะ และเขาจะมีนิยามประจำตัวของเขาอยู่ว่า สูสูกลัวเดี๋ยวอย่าไปบอกต่อเด้ออย่าไปบอก ต่อนี่กับทีวีเด้ออย่าไปบอกต่อเด้ออย่าไปบอกต่อ